ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามเซียนยงนะฮะเซียนยงสามแพร่งนะครับผีสามแพร่งมาบอกนะครับ เอฟ ซี ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถูกมาสามงวดนะครับ เอฟ ซี ครับผมแนวทางของเซียนยงนะครับผีจากทางสามแพร่งนี่นะครับมาบอกนะครับผมครับนี่นะนี้นะฮะ เอฟ ซี ครับนี่นะครับตัวสถานที่ตรงนี้แหละครับผมที่มาบอกเดินมาบอกเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของเซียนยงกันครับผมครับสวัสดีครับนายยงสวัสดีครับผม
ดีค่ะ
ครับผม
โอ้ เอฟ ซี ตามบอกให้ตามให้หน่อยว่า
<laughs>
มีอีกบ่อ่า
ผีสามแพร่งเนี่ยมาบอกอีกไหมครับผม
ไอ้ที่บอกไปนี่คันที่บอกไปนี่คือว่าหาสามสองนะครับ
ครับผม
ค่ะห้าสามสอง
อ่าวันนี้มัน มันมีอีกที่สองครับ มัน
อืม
อืม
สี่หกศูนย์หรือหาศูนย์นี่ครับ
หกศูนย์
ที่มาย้ำที่มาเพิ่มอีกครับ
หกศูนย์กับห้าศูนย์
ครับผม
เป็นความฝันบ่ค่ะ
ครับ
รอบแรกนี่ฝันว่าจังไดค่ะ
อืม
รอบแรกเนี่ยก็คือว่ากับฝันว่ามีคนมาซิมใส่หู
อืม
กระซิบใส่หูนี่นะ
ครับ
ค่ะ
รอบแรกก็รู้สึกตัวขึ้นมากกะนอนบ่หลับตั้งแต่ตีสองมาเลย
อืม บอกห้าสามสองเลยบ่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็รอบสองนี่เลยค่ะ
รอบสองกับมีหกศูนย์กับหาศูนย์ครับมีแค่นี้แหละครับ ผมคิดว่า
มาเพิ่นมาบอกบ่ค่ะ
ครับแต่ก็ฝันอันนี้ครับ
โอ้ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันกับเพิ่นมาบอกคือเก่านี่แหละ
ผู้หญิงผู้ชายมาบอกค่ะ
ผู้ชายครับ
อืมเป็นภูมิเจ้าที่ผู้ชาย
ครับ
โอ
เป็น้ปูเด้เพิ่นก็
โอ้
สิเป็นผู้ชายตัว
ครับ
เพิ่นว่าเป็นปู่
คันแม่ชีสิเป็นผู้หญิง
เป็นปูเลยเปล่ะครับ
ครับปูดงน้องในนี่แหละครับเพราะว่าดงน้องในอยู่นี่มันเป็นเป็นเขตดงของดงน้องในครับ
อ
อืมเป็นจังไดืค่ะ
ม
อัน คือว่าเป็นปู่ดงน้องในเพิ่นมีประวัติบ่ค่ะ
กับผมบ่เห็นตัวตนนะครับ แต่ว่าผู้เฒ่าโบราณตาพ่อตาแม่เพิ่นพารักษา
ค่ะ
ปู่อยู่นี่เพิ่นรักสมรักษาลูกหลานนี่ครับ
ครับ
แต่ว่าคันขอเพิ่นไปรบกวนเพิ่นสิบ่ได้ครับ
อืม
นี่แล้วแต่เพิ่นสิให้สิเมตตา
ครับ
สิสงสารนะครับ
แปลว่ามีคนเคยเห็นปูนบ่ค่ะ
บ่เคยเห็นจักคนครับ แต่ว่าชื่อได้ยินแต่ชื่อเพิ่นพาเอิ้นมาแต่พูนแต่โบราณพุ่นครับ
อืมเพิ่น
อื ม
แต่รุ่นปู่รุ่นทวดพุ่น
ครับ
เพิ่นจะเข้าฝันส่วนมาก
ครับ
แล้วก็บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงคุยกันอย่างนี้เหรอครับพี่
ครับก็มีกับเป็นบางครั้งก็อาจจะมี
อ
โอ้
เพืราะว่าคันคนแปลกๆหน้ามาผ่านเขตนี้เจอเรื่อยครับ
ม
โอ
โอ้แปลกหน้าเจอ
้
แต่ผมก็บ่ค่อยเจอดอก
เลย
ครับโอ้
แปลกหน้าเขาเจ้ามาธุระอีหยังหนึ่งลางเที่ยเพิ่นก็เห็นอยู่เรื่อยครับ แต่
เห็น
และ
ว่า
แบบใดค่ะ
ก็เห็นคือจังย่างข้ามถนนไปจังซี่ล่ะครับ
โอ้
ครับ
แต่ว่าเลาะหาก็บ่เห็นคนจังซี่นะ
อืมเห็นคนย่างขามทางเขาป่านี่บ่ค่ะทั้งหลังนี่บ่
ครับ ครับครับเข้าป่านี่แหละครับ
เป็นทางสามแพร่งพอดีเนาะหมองนี่เนาะ
ครับ มันเป็นทางสามแพร่งนี่
อืม ครับผม
อืม
มาบอกเป็นตัวเลยเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ <laughs> สามงวดแล้วนะครับผม
เอฟ ซีว่า ให้เขามาจะงวดละค่ะ
ก็สามงวดแต่งวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วครับ
โอ
งวดนี้งวดที่สี่นะครับ
้งวดที่สี่
ส่วนมากบอกแต่คนอื่นแหละครับผม
ส่วนมากนี่ผมสิบ่ค่อยบอกดอกมีแต่บอกพี่สาว
ไม่ได้บอกยายดวง
โอ
ครับ
เราเอาไปฟัง
แต่บัด
้
โอ
บัดแม่ดว้งเราก็สิไปซื้อนำเจ้ามือนั่นบ่
เราไปซื้อเราบ่มีเงินเราไป
ครับ
ค่ะ
ซื้อนำเจ้ามือเจ้ามือก็สิไปเรื่อยๆตัวบัดเนี่ย
เซ็นเอา
เออ
เขาเจ้าก็สิฮู้จักไปนำเรื่อยๆจังซี่นะ
ถ้าเป็นเลขของนายยงนี่คือดังเลย
เอ้า
บอกแต่เอี่ย <laughs> แต่
โซนนี้เนาะ
เราบอกที่ยายเรา
ว่าถือกดูมันก็ได้ดัง
เออ
เราไปเซ็นเอาแล้วว่าเจ้าซื้ออะไรเป็นไหนยายดวงซื้อยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าโอ้ย
โอ้สามตัวเลยเนาะ
อืม
ครับ
อืมถือกสามตัวเลยบ่ค่ะ
อืม
ครับคือสามตัวมาหั่นน่ะแต่ว่าเขาเจ้าเพิ่นบ่ยอมจ่ายเต็ม
อืม โอ
อื้ ม เขามาสามงวดแล้ว
<laughs> ครับ
ครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่ครับ
ค่ะ
เข้าไปซื้อ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับพี่กำลังขน
กำลังขนหินเข้า
เขาต้องไปซื้อหนองหานพุ่นเขาบ่ต้องซื้อนี่
อุ้ยขนหินเข้าบ้าน
ครับผม
อื
อืม
ม
อันได้ซื้อหินแม่นบ่ค่ะมื้อนั้น
เพิ่นมาส่งหมู่บ้านนี่ครับซื้อเอาแล้วครับ
โอ้
เออแล้วบ่ซื้อบ่ซื้อ
ครับ ขนเข้าบ้านต้องใช้รถขนแล้วเนาะมันแคบ
ได้
ใส่รถ
ขน
นะครับเนาะ
เข็นครับ
แบบใดค่ะขนเอาเองโอ้ใส่รถสุก
ก็นี่แล้วดักใส่นี่แล้วก็
ออกกำลังออกกำลัง
เข็นเข้าไปนั่นครับ
โอ
เข็นรถ้เข็นเข้าไปข้างในนั่น
ครับคือมาเพิ่มคือห้าศูนย์กับหกศูนย์
ห้าศูนย์กับหกศูนย์ปู่มาบอกเลยบ่ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับก็ซิมใส่หูเก่าละ
เออ
กระซิบใส่หูเก่าละ
อันนี้เอาเลขล่างรถ
อืม
อันนี้เสียงผู้ชายอันงวดก่อนน่ะไม่เป็นเสียงผู้หญิงก็ที่หาสามสองนะ
อืม
อื
ครับ
ม
อันนี้มันเป็นเสียงผู้ชายมาซ้ำใส่หูผม
อันงวดสี่
อื
สี่หนึ่งเจ็ดเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
ม
อันสี่หนึ่งเจ็ดนี่มันคือว่ามันเลี่ยงกันอยู่เทิงท้องฟ้าครับ
โอ
โอ
อืม้
เรียงกันเทิง้พุ่นน่ะ
ครับ
อ่าสี่หนึ่งเจ็ด
คือว่าผมฝันว่าผมนอนหงายแล้วนอนหงายเป็นนอนกลางเดือนนั่นสินะ
อืม
หงายเป็นนอนหงายขึ้นฟ้ามันเห็นมันแล่นเลี่ยงกันพอดี
เออ
ก็เลยจำมาไว้
ป๊าดเพิ่นก็บอกเลขบนคักๆเลยเด้น่ะเนาะ
อืมบน
เออ
บนบอกให้ละบน
คักคัก
พอย่องได้ซื้อจักเทียบ่ตั้งแต่ฝันมา
บ่ครับ
บ่ได้เลยจะเสีย
บ่มีเงินซื้อ
ผมผมเศร้าสื่อตัดโดนแล้ว
อืม
อืม
ตัดโดนหลายปีแล้วแต่ผมอยู่กับแฟนเก่าที่กันสามตัวตรงเลย
อื ม
โอ
ป๊าด
้
มันออกสี่หนึ่งหนึ่งกับเลขหนึ่งร้อยช่วงหาเสียงให้ผู้มีบ้าน
คือหวานแท้
ครับ
ค่ะ
คือนายยงนี่ส่วนมากนี่จะแตกสามตัวใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ถูกบ่อยๆเนี่ยครับ
สองตัวกับว่า
ตัดเหรียญนำบ่
บันได ฮะ
เคยบ่บอกสามตัวแล้วมันเข้าสองตัวเฮาตัดเหรียญ
มีอยู่ครับมันมีมีเขาอยู่ครับ
แสดงว่าต้องตัดเหรียญนำแม่นบ่คะเนี่ย
ครับ มีเขาอยู่
แสอืมแสดงว่ามี
ค่ะ
สามสองสอง
เซนส์นะครับเนาะ
มีเซนส์
สาม
สามารถสื่อกับดวงวิญญาณ
ป๊าดแต่บ้านซ่าว่าซั่น
ภูมิเจ้าที่เจ้าทางได้ ครับ
ไปนำแหน่อยู่นอกทุ่งว่าซั่น
เออ
เออถือสามงวดสามตัวตรงพุ่นเนาะ
ไม่จะ ไม่จะบักเตอร์ล้ำไป
ครับ
อืม
ครับ
ดูบักเตอร์
คือ วันนี้เราก็มาตามให้ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะมาตามรอบสองนะ
<laughs>
ได้ตัวเพิ่มก็คือ
คะ
ห้าศูนย์ กับ หกศูนย์
มื้อนั้นเฮ็ดเถียงหน้าหน่อยแล้วล่ะ
ครับผม ครับ
<laughs> ตอนมากำลังเฮ็ดอยู่เนาะนอนไสค่ะบัดนี้
<laughs> เสียงนาน้อย
นอนอยู่นี่ครับ
อ๋อว่า
อื
เพราะตัวนั้นบ่ทันนั่น
แม่นนอนเถียงหน้าหน่อย
ม
อันนั้นก็เฮ็ดไว้ไปซั่นละ
เฮ็ดโลด
ค่ะ
เพื่อได้นั่งเล่นไป
ครับ
ถ้าก็เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้
ก็สิแอมตัวนี้ก็พอได้ไปพักอยู่หันซะก่อนแอมตัวนี้แล้วก็ดีเขามานี่คือเก่า
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวไปได้เงินแอมดอก
เอาให้ถึก
ครับ
เด้องวดนี้เนาะ
ครับ
ครับเอา
เอฟซี ก็ว่าสิให้ซอยสร้างบ้านอยู่ว่าซั่นคันแตกสามตัวว่าซั่นเขาว่านะ
อ่าครับผม
เขาสิซอย
เขา
ใช่
เขาสิซอยนายกสร้างบ้าน
ว่าเด้ เขาสิซอยสร้างบ้านว่าน่ะยงว่ามีบ้านเนี่ย
ครับ
ครับ
อาศัยพี่สาวอยู่แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
อืม
อื
เพราะว่าผมบ่มีบ้านอยู่แล้วมันเป็นแบบลำลำลอย
ม
โอ้ยัง ยังไม่มีบ้านใช่
อืมยัง
ๆ
ไหมครับผม
ไม่มีบ้าน
ครับ
โอ้ยังอยู่กับพี่
ค่ะ
อาศัยอยู่กับพี่สาวอยู่เนาะ
อาศัยอยู่กับพี่สาว
เอาย้ำตัวเลขอีกสักรอบนะครับผม
ค่ะ
ห้าสามสองกับหกศูนย์ห้าศูนย์ครับ
ห้าสามสองหกศูนย์ห้าศูนย์นะครับผม
อืมค่ะ
ครับ
ตัวเลขของนายยงนะครับ ผีมาบอกนะครับผม อันนี้นะครับผมก็เป็นบ้านของนายยงนะฮะ ก็คือนี่
แบบนี้
กำลังขนหินเข้าบ้านนะครับผม นะฮะ เอายังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณ
เขาว่า เครื่องเดียวแล้วว่าเรื่องมัน
ในการรับชมนะครับผม
ไปซื้อยังว่าซื้อของ
คือผีทางสามแพร่งมาบอกนะครับ สามงวดซ้อนแล้วนะครับผม สามตัวเลยนะครับผม กับงวดนี้งวดที่สี่นะฮะ
เราเส้นแน่
ครับ ชุดนี้มีชุดเน้นก็คือ ห้าศูนย์ หกศูนย์ หรือว่าอาจจะเป็น เก้าศูนย์ ก็ได้ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับผม ครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แนวทางของนายยงนะฮะ คือบอกชาวบ้านถูกเป็นประจำนะครับผม ครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ